ตอนช่วงมาสักบ่ายสองโมงกว่าบ่ายสองโมงนิดๆนะครับที่ที่เป็นภาพ ที่ทอฝันเนี่ย ถูกหามตัวนะครับถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ประมาณสัก หกโมงครึ่งนะครับเกือบเจ็ดโมงอะครับเกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับก็ ตอนนี้ก็ ปลอดภัยดีแล้วนะครับปลอดภัยดีแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับส่งกำลังใจมาให้ทอฝันนะครับแล้ววันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้เห็นทอฝันนะครับได้เห็นทอฝันว่าตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะครับแล้วก็ทอฝันก็อยากจะขอบคุณ แฟนๆนะครับขอบคุณลูกเพจขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ ส่งกำลังใจให้กับเธอนะครับผมสวัสดีคุณนกนะครับขอให้ปลอดภัยนะคะทอฝันหายไวๆนะคะพี่ออนประภานะคุณสายน้ำหายไวๆนะคะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับและที่สำคัญนะแน่นอนชาวเรา น่าเราเข้ามาดูไลฟ์สดเราอยากเห็นอะไร แน่นอนเราอยากเห็น เลขนะซึ่งซึ่ง ซึ่งมันแปลกมากเลยนะครับซึ่งมันแปลกมากเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรซึ่งมันแปลกมากๆเลยคือคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วที่ทอฝันพูดไว้ในวิดีโอนะครับว่าตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าเนาะว่าว่ามาที่นี่ อีกห้องหนึ่ง แล้วมาวันนี้นะครับเพิ่งจะแอดมิดเมื่อประมาณสักตอนแปดเก้าโมงเช้าเนี่ยก็ ห้องอีกเลขหนึ่งแต่ว่า ความมหัศจรรย์ของตัวเลขเนี่ยมันมันมันทำไมมันช่างบังเอิญกันกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเลขให้ดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมอ่าเราอยู่กับ พร้อมยังครับเป็นพบกับคนสวยพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยครับผมอ่า นี่ครับนี่ อยู่กับคนสวยครับผมอยู่กับทอฝันนะครับนี่ ทานข้าวเองได้แล้วนะครับทานข้าวเองได้แล้ว นะครับทานข้าวเองได้แล้วทอฝันทักทายลูกเพจนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
คนทุกกำลังใจนะคะ
อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อ่าหายไวๆ
ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมอาหารโรงพยาบาลเป็นสเต็ก ไม่ได้ไม่ได้สั่งที่โรงพยาบาลนะสั่งข้างนอก
<laughs> ครับผม
เพราะว่าอาหารโรงพยาบาลเบื่อแล้ว
อ่า อ่าอยากทานอาหารปกติครับอ่าซึ่งทานอาหารปกติได้นะครับผม
อืม
หายไวๆนะคะทุกคนส่งมาใจกำลังใจให้ทอฝันนะครับอ่าคุณยาดาหายไวๆนะ อ่าพี่สิวพรหายไวๆค่ะนะพี่รัตดาหายไวๆนะคะทอฝันพี่บัวเงินหายไวๆนะคะคุณทอฝันนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ให้กันนะครับ ใครอยากเห็นเลขแล้ว ใครอยากเห็นเลขแล้ว <laughs> ชาวเราก็รู้อยู่นะชาวเราก็รู้อยู่นะเราก็อยากจะคุยเรื่องของความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคือ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยเอ่อที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ห้องเบอร์นี้ครับผมเดี๋ยวดูเลขห้องนะเดี๋ยวดูเลขห้องนะ เดี๋ยวดูเลขห้อง ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเนี่ยที่ผมมากับทอฝันนะ คือห้องเบอร์นี้ นะ คือห้องเบอร์นี้นะ ใครแคปได้แคปครับ ใครแคปได้แคป ใครแคปได้แคป นะครับ อ่า ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้านะ อ่าทอฝันอยู่เลขห้องนี้ นะครับ อยู่เลขห้องนี้ อ่า อยู่เลขห้องนี้นะ สวัสดีทั้งหนึ่งพันท่านแหม พอโชว์เลขนะ พอโชว์เลขนี่นะ ขึ้นมาเป็นพันท่านเลยนะ เออ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอหัวใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทอฝันนะครับ ให้ทอฝันหายไวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ทอฝันก็ทานข้าวได้แล้วนะครับ ก็เป็นปกติแล้วครับ ความดันก็เป็นปกติแล้ว นะ อ่า ก็ แพทย์ก็รอแพทย์วินิจฉัยอีกทีนึงนะครับ แต่โดยโดยรวมๆแล้วเนี่ย แพทย์แพทย์ระบุว่าเป็นน้ำน้ำน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
ความดันสูงด้วย
เป็นความดันสูงด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือ นี่คือความแปลกนะครับ ก็คือ คือเราหมุนปิงปองวันที่แปดใช่ไหมครับ แต่ทอฝันมาโรงพยาบาลวันที่เก้าเราหมุนปิงปองได้ได้หนึ่งหกเนาะ ใครที่ติดตามดูอยู่เนี่ยก็จะทราบ เราหมุนหมุนปิงปองได้หนึ่งหกนะ แล้วดูสิ ดูเลขห้องสิ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไร มันไม่มีความบังเอิญนะครับ มันไม่มีความบังเอิญนะ มันไม่มีไม่มีความบังความบังเอิญ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ รถรถที่มารับนะ รถที่มารับที่อ่าที่หามทอฝันนะครับ เพื่อจะมาส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่นี่คือภาพที่มาหามทอฝันนะ นี่คือเลขรถครับผมอ่านี่คือเลขรถ นี่คือเลขรถครับ นะเห็นไหมครับ มันก็มีเจ็ดศูนย์เนาะ เห็นไหมมี หกหกหรือเก้านะครับหกหรือเก้าหกเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ อ่ะไม่พูด แคปเอา อ่าไม่พูดครับแคปเอา แคปเอานะ ชาวเราก็รู้อยู่นะ อ่าผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็น อ่า เป็นโชคลาภด้วยหรือเปล่านะครับมาพร้อมกับสิ่งนี้ นะครับ อ่ามาพร้อมกับสิ่งนี้ นะ
เดี๋ยวซิเป็นห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลข
มา <laughs> นี่
พันกว่าคนเนี่ยห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขคะ พันกว่าคนห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขคะสวัสดีค่ะ
ทอฝันถามห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขชาวเราบอกว่าอะไรห่วงทอฝันค่ะหายไวๆนะคะคุณสว่างคุณสว่างคุณเบญจวรรณหายไวๆนะคะ อ่า อ่าคุณใส่ลักษณ์โยธินโยธิโนนะบอกว่าหนึ่งหกหกหนึ่งพี่สมศรีสมศรีหายไวๆนะคะอ่า
คุณค่ะ
อ่านะ ทุกคนห่วงทอฝันนะแต่ก็อยากให้เลขด้วยว่า
เนี่ยจะบอกว่า ตั้งแต่รู้จักกันมาอยู่บ้านเดียวกันมาสิบกว่าปีเคยเห็นเราฝันอาคารนี้ปะ
ไม่เคย
แบบลุกออกจากเตียงไม่ได้เลย
ไม่เคยครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ
ออกจากเตียงคือวูบอะวูบคือลุกนั่ง
อืม
นั่งเฉยๆแล้วก็ต้องลงไปนอนใหม่คือไม่สามารถประคองตัวเองให้ยืนได้
ครับ ครับ
อยากเข้าห้องน้ำตอนตีห้าครึ่ง
ครับ
ปกติก็สามารถพุ่งพรวดไปเข้าห้องน้ำได้เลยเนี่ยแบบ ล้มเลยอ่ะคือไม่ดังไม่ทันยืนนะแค่ลุกนั่งนั่งทันเนี่ยแล้วก็ล้มลงไปเลย
ครับ ครับ อืม
สี่ห้ารอบจนไม่ไหวละ
อืม
จะต้องเรียกพี่เด๋
อืม นะครับ
บ้านหมุนไปหมดเลยจนปล่อยให้ฉี่แตกเต็มเตียงมัน
อืม
มันปวดฉี่
ครับ ก็เท่าที่รู้จักกับทอฝันมาสิบกว่าปีแล้วก็จะเขาจะเป็นเฉพาะเวลาที่เขาไปบริจาคเลือด
อืมไม่เคยเป็น
แล้วเขาก็จะเป็นลมเขาจะวูบอะไรแบบเนี้ย เคยเห็นอะไรลักษณะประมาณนี้
จน จนไม่ไม่ไม่บริจาคให้ใครละเลือด
อืม เพราะว่าเขาก็ร่างกายเขาก็ยังยังต้องต้องต้อง
อืม
ต้องการความแข็งแรงอยู่อะครับ อ่านะครับ ก็ เนาะก็เมื่อเช้าก็แบบว่า จ้าละหวั่นเหมือนกันก็ตื่นประมาณตีห้าครึ่งตีห้าสี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยครับแล้วก็มาดูอาการโอ้ให้ชงน้ำแดงทานก็แล้วก็ก็ยังลุกไม่ขึ้นก็เลยต้องเรียกรถโรงพยาบาล
ตอนแรกพี่เดชก็ลังเลว่าจะเรียกโรงพยาบาลหรือเรียกโปรเต็กตึงเลยทีเดียว
มา ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นซาร่าซาร่าสี่ <laughs> ซาร่าสี่ standby
<laughs> อื ม นึกว่าแบบจะเรียกวัดหรือว่าจะเรียกโรงพยาบาลดี
เออแล้ว
ก็ไม่เคยเจอ
ตอนแรกคิดคือแบบเราทำอะไรไม่ถูกอะครับ เราทำอะไรไม่ถูกกับสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็ก็ก็เหมือนเหมือนเป็นประสบการณ์ด้วยแหละเหมือนประสบการณ์นี้คือครั้งแรกที่แบบว่าอ๋อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอันดับแรกต้องตั้งสติก่อน อันดับสองก็คือเรียกรถโรงพยาบาลนะครับ
อืม
เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะ ไม่รู้เรากลัวผิดท่าหรือเปล่าหรือยกเขายังไง เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนาะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
อืม ไม่สามารถเดินออกจากห้อง
อืม
ไปขึ้นรถพี่เดช
อืม
ไม่สามารถเอารถไปเองได้เพราะว่าคนนี้ออกจากห้องยังไม่ได้
ใช่ก็คืออยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้านนะในส่วนของบ้านนะครับ ที่เป็นเทปอะไรเนาะ
นี่กลับไปต้องนอนชั้นล่างก่อนนะเนี่ย
ครับ แล้วก็ <laughs> ทาง คนเปเอ่อทางเจ้าหน้าที่ รถพยาบาลก็ถาม คนไข้ หนักเท่าไหร่ ก็บอกไปหนักเท่าไหร่วะ
หกสิบสามหกสิบสี่
หก หกสิบสามหกสิบสามหกสิบสี่ มันทำให้สะสะท้อนตัวเราครับ ถ้าตัวผมเป็นน่ะ <laughs> เกือบร้อยนะแปดสิบแปดสิบเท่าไหร่วะแปดสิบเจ็ดนะอ่าคนไข้เอ้ยถ้าเป็นผมมาแปดสิบเจ็ดเกือบเก้าสิบอะแล้วก็ต้องใช้คนยกยังไงอะ ดีนะที่เป็นทอฝันนะหกสิบกว่าโลเองนะ เอาละแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าแล้วทอฝัน ตอนนี้อยู่ห้องอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ห้องอะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ จะเปิดให้ดูนะครับใครอยากเห็นใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับ ผม ใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยนะเอาล่ะแล้วในห้องทอฝันที่ทอฝันอยู่นะครับ ก็คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้นะ อ่ะ คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ อ่า คือห้องนี้นะครับ แคปไว้นะครับผม แคปไว้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ทำไมมันช่างบังเอิญจัง
หมดเล็บปิงปองเลยน้อง
ทำไมมันช่างบังเอิญจังเหมือนเลขปิงปองเลยเห็นไหม เห็นไหม คราวก่อนคราวก่อนก็นอนห้องนี้นะคราวก่อนก็นอนห้องนี้ นี่คราวก่อนก็นอนห้องนี้ คราวก่อนก็นอนห้องนี้นะ คราวก่อนนอนห้องนี้ อ่าคราวนี้นอนห้องนี้ นะคราวนี้นอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องนี้ อ่าคราวนี้นอนห้องห้องหมายเลขนี้ นะเออ ก็แปลกดีก็แปลกดี จะเรียกว่า มีอะไรก็มาแบ่งปันครับมีอะไรก็มาแบ่งปันแล้วก็อยากจะ อ่า ส่งเมสเสจส่งข้อความหรืออยากจะบอกทุกคนลูกเพจทุกคนว่าสมบัติก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับทานข้าวทานอะไรได้แล้ว